เตสัมภาสัตตูวิทังเสตุสัพพะโสทีภวันตุพุทโธจมัชชิโมเมมัชชิโมเสโทสาลีบุญโตจตา
ทุกครั้งที่เราจะไปเชิญเหล็กเนี่ย เราต้องมีความพร้อม
ตาคุยหากังทานสีลังจาปัญญานิ ปังสุกตังสรนังคัจฉามิสุกตังศิรสานมาจโสภควาย
คือกายต้องพร้อม จิตต้องพร้อม และคำบริกรรม
โสพุทธังสรณังคัจฉามิจตุมา
ก็ต้องพร้อม อาจารย์ก็บอกว่า ถ้าท่านท่องผิดพลาด ท่องย้อนกลับไปกลับมาเนี่ย มันจะบ่งบอกถึงว่าเราไม่มีสมาธิอันตั้งมั่น ทุกครั้งที่เราจะต้องเดินทางไปสวดมนต์ ในถ้ำเนี่ย เราต้องซ้อมไปก่อน ขณะที่เราจะเดินทางไปเนี่ย เราก็ต้องจุดธูปบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จุดธูปบอกถึงครูบาอาจารย์ จุดธูปบอกถึงเจ้าของเหล็กว่าเจตนาเนี่ยที่เรามาเนี่ย เรามาเพื่อเชิญเหล็กไปบรรจุในเจดีย์ ไม่ได้เอามาทำเพื่อประโยชน์ตนเลย ไม่ได้เอามาเพื่อไปเป็นการค้าขายอะไร แล้วเราทำเนี่ยเพื่อการสร้างสะสมบุญบารมี การเชิญท่านครั้งนี้ก็เชิญมาเพื่อที่จะประโยชน์ของสุข ประโยชน์สุขของคนหมู่มาก ไม่ใช่ประโยชน์ของสุขของความ ของบุคคลคนเดียว ก็จะกล่าว ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ย ก่อนเขาออกเดินทางทุกครั้งไป
อย่างนี้ถ่ายทำได้ไงในถ้ำ
ก็ผมยังไม่เคยไปนะครับ เสาร์อาทิตย์ยังไม่เคยไปเคยไปแต่มันวันธรรมดานะสมมติว่าอาจารย์จะสวดข้อไหนอยู่ก็แล้วแต่นะ
อ่า
ถ้าเหล็กลงปั๊บเนี่ยเหล็กลงเนี่ย
ต้องหยุดเลย
อาจารย์ต้องหยุดไปสวด จินดาสวังเลย
อ๋อต้อง
ต้องไปเลย
ในการเชิญเหล็กวันนั้นน่ะ อาจารย์ก็ได้ กล่าวเตือนแล้วว่าการที่เราจะไปเชิญเหล็กเนี่ย ถ้าท่านอาจารย์เนี่ยเชิญเหล็กแล้วเหล็กออกมาสามเส้นเนี่ย ผมขอบอกอาจารย์ว่าให้อาจารย์เนี่ยตัดเส้นกลาง แต่ถ้าอาจารย์เนี่ยเชิญเหล็กแล้วออกมามาก สิ่งที่อาจารย์ต้องทำก็คือการปิดมิติให้ได้ ท่านอาจารย์ลำยูนก็พูดทิ้งท้ายอยู่แค่นั้น ครั้งแรกก็พูดบอกว่าเหล็กเนี่ย มีดที่เราจะไปตัดเหล็กเนี่ย มีดที่ผมถวายท่านเนี่ย เป็นมีดที่ตัดเหล็กไม่ขาด ครั้งนึงครั้งหนึ่งแล้ว ที่มีดที่ตัดเหล็กไม่ขาดอาตมาก็นึกในใจว่าตัดเหล็กไม่ขาดแล้วจะถวายอาตมามาทำไม อันที่สองคือถ้าเหล็กออกมาสามเส้น ผม ขอบอกอาจารย์ว่าให้ ตัดเส้นกลาง ถ้าออกมาหลายเส้น ให้อาจารย์เนี่ยปิดมิติให้ได้ ก็ไม่ได้บอกถึงวิธีการว่า เราเนี่ย จะทำยังไงถึงจะปิดมิติ ที่เราไปเปิดเขาและเหล็กไหลออกมามากมายเนี่ยได้ ไม่ได้บอกเลย พูดแค่นั้นเองแล้วก็ให้อาตมาไปเชิญ
มันออกคืนเดียวเพียงถึงสองที่เนี่ย เราต้องหยุดทำจิตใจแล้วให้ลงตัวเลยสงบ เราอยากถึงต้องทำสมาธิเราไม่เข้าที่ เนี่ยเราต้องเตรียมตัวตรงนั้น ถ้าเรายังทำสมาธิไม่ได้เราก็ไม่ต้องควรจะไปยึด แล้วมันจะออกเร็วมาก มันออกจะเร็วมากเราต้องทำสมาธิชนะมันให้ได้ถ้าออกคืนจากสองที่ในคืนเดียวกันเนี่ย
ที่มาเองเนี่ยเราเข้าไป รบกวนที่อาจารย์ไม่ไป
เขาถือว่าโลกาวิ
ใช่ไหม
เหล็กมันจะเล่นงานเราแล้ว ถ้าเริ่มจับมันไม่ได้ เริ่มจับไม่ได้ไงเดี๋ยวออกรับนั้นทางนี้เดี๋ยวออกทางนี้เดี๋ยวออกทางนั้นเดี๋ยวทางนี้อาจารย์เริ่มสั่งกล้องให้หยุดแล้วก็ให้เป็นสมาธิแล้วก็อาจารย์เตรียมโจมตีในการตัดเหล็ก แต่ถ้าอาจารย์รับทำมือทำนี่อยู่อาจารย์จะไปรับทำรับมือกับทำเขาคงได้ และจะไปเผากินก็ได้ เพราะมันจะหนักกว่านี่ก็จริงแต่ว่ามันก็มันเดินสายเดียวกัน แต่ผมคิดว่าอาจารย์ยังคุมได้ไม่มีปัญหาเราทำนี่ยังไม่ได้แรงเท่าไหร่ทำนี่ มันในเมืองถ้ำที่อยู่ภูเขาสูง
วันที่ห้าเมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันนั้นน่ะเป็นวันพระ พระจันทร์เต็มดวง วิชาของอาจารย์ลำยูนเนี่ยเป็นวิชาที่แปลก คือ ท่านจะไม่เลือก วันในการที่จะตัดเหล็กเลย อาตมาก็ได้ถามอาจารย์บอกว่า คนโบราณเนี่ยวันโกนเขาก็จะละวันพระเขาก็จะเว้น เขาจะไม่ทำอะไรสิ่งใดที่เป็นโกนเป็นวันโกนและวันพระเลย แต่ทำไมท่านอาจารย์เนี่ยวันโกนก็ไม่ละวันพระก็ไม่เว้น ตัดอยู่ตลอด อาจารย์ก็บอกว่า อาจารย์อย่าไปหยุดตัด อาจารย์ตัดไปเถอะตัดไปทุกวัน ถ้าอาจารย์หยุดตัดวันพระสิบห้าค่ำแล้วอาจารย์จะรู้สาเหตุไหมว่าการหยุดตัดเพื่ออะไร หยุดตัดไปทำไม ถ้าอาจารย์ไม่ตัดเลยเนี่ยอาจารย์จะไม่รู้สาเหตุเลยว่า เพราะอะไรถึงเราต้องหยุดตัดวันพระสิบห้าค่ำการเรียนรู้อ่ะก็คือเราต้องรู้ด้วยประสบการณ์ของเราเองว่า วันโกนควรละไหมวันพระควรเว้นไหม การหยุดและการ ตัดของเหล็กและการเชิญเหล็กเนี่ย ประสบการณ์เท่านั้นและการเวลาเท่านั้นจะสอนท่านได้ว่าท่านควรจะเว้นวันไหนควรจะหยุดวันไหน เนี่ยก่อนเข้าถ้ำก็จะ ให้ลูกศิษย์เนี่ย ทุกอย่างเราต้องเป็นผู้ทำเองหมดอาจารย์เขาจะไม่ไม่ทำให้เลย ก็จะให้เราเป็นผู้ที่ สืบทอด เนี่ยเราก็จะบูชา เหล่าสรรพวิญญาณทั้งหลายอยู่ปากถ้ำก่อน นิมิตหมายหรือสิ่งที่เรียกว่าสัตว์ที่ปรากฏก่อนที่เราจะเข้าถ้ำน่ะ จะเป็นนิมิตหมายว่า เป็นสิ่งที่เราจะทำการงานนั้นสำเร็จไหม ว่าจะมีอุปสรรคไหม วันนั้นก็ได้เจองูอยู่ปากถ้ำอยู่ตัวหนึ่ง พอเข้าไปในถ้ำก็เจอตุ๊กแกอีก แล้วก็เจอหนูอีก
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่คือจิ้งจกถ้ำรุ่นใหม่ เป็นจิ้งจกที่เชื่องมาก อาตมาก็ได้ความรู้ในวันนั้นเองว่า ทำไม เขาถึงไม่เรียกเหล็กไหลในเวลาที่วันพระเต็มวันพระจันทร์เต็มดวง หรือวันโกนหรือวัน สิบห้าค่ำวันที่สิบสี่ค่ำอะไรเงี้ย นี่ขณะที่อาตมา ได้ กล่าวคำบวงสรวงเสร็จอาตมาก็จะ บูชาครูบาอาจารย์ พอครูพอบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาตมาก็จะเชิญชุมนุมเทวดา
เมตตาภะ
พอชุมนุมเทวดา อาตมาก็จะสวดมนต์แล้วบอกถึงเจตนาว่า
ญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณา
เราเนี่ย มาเชิญท่านไปเพื่ออะไร
นุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาภาเวสาวังสัพพสิทธิ
เชิญท่านไปทำอะไร บอกถึงสาเหตุแล้วขออนุญาตในการถ่ายทำ
วิชาธรนังสาวังสัพพะโลการยนังสาวังทางเดินตุตุตุนุภา
วันนั้นน่ะเหล็กได้ออกมาประมาณห้าเส้นที่มองเห็นกับตา
อาปุริสาวัง
แต่การถ่ายทำก็จะถ่ายทำได้ประมาณสักสามเส้น
สัพปุริสาวังมหาสัพปุริสาวังพุทธาสาวัง ปัจเจกาพุทธาสาวังอรหันตาสาวังสัพพสิทธิ
นี่ขณะที่อาตมาเชิญนี่ก็จะมีเหล็กยืดออกมา เหล็กอันนี้เป็นเหล็ก
วิชาธรนังสาวังสัพพโลกายนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวังพรหมาสาวัง
ชิ้นที่สองเป็นเหล็กเส้นที่สองแล้วที่ไหลลงมา แต่ชิ้นแรกจะออกมาไวมากแล้วก็หดลงไป ชิ้นนี้จะออกมาที่ยืดย้อยมาอยู่สักพักหนึ่ง
มหาพรหมาสาวังจักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอีสีสาวัง
พอยืดย้อยมาสักพักอาตมาจะลุกขึ้นไปตัด ก็หดขึ้นมาอีก
มหาอีสีสาวังมุนีสกาพุทธาสาวังอรหันตาสาวังสัพพสิทธิ
เหล็กนี่มีอานุภาพที่แปลก คือเขาอยากออกตรงไหนเขาก็ออกได้
ชาธรนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทาสาวัง
เขาก็ยืดได้หดได้ หายแวบไปกับตาก็ยังได้
มาสาวังมหาพรหมาสาวัง จักรวัติสาวังมหาจักรวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวัง
เนี่ยขณะที่อาตมาได้เชิญอยู่เนี่ยเหล็กได้ออกมายาวประมาณสักสามเมตรได้
สาวัง มหาอีสีสาวัง
ออกมาเนี่ยอยู่ใกล้ๆไหลอาตมาเนี่ยไหลยืดลงมา
สาวังมหา สาวังสัพปริสาวังมหาสัพปริสาวัง
ก็ค่อยไหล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 ลงมาเนี่ยขณะที่ออกมาเนี่ยอาตมาไม่เห็นนะ
สาสาวังปัจเจ
อาตมาก็บริกรรม
พุทธาสาวังอรหันตาสาวังสัพ
บริกรรมคาถาเชิญเหล็กอย่างเดียว
ชาธรนังสาวังสัพพโลกายนังสาวังอินทาสาวัง
พอบริกรรมคาถาเชิญเหล็กเขาก็ยืดลงมายืดลงมา ยืดลงมา
มหาอินทาสาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวัง
อาตมายิ่งสวดไวเขายืดลงมาไว พออาตมาหยุดสวดเขาก็จะหยุด
วัต สาวังมหา
พอสวดไวเขาก็ออกมาไวอีก
เทวา สาวังมหาเทวาสาวังอีสีสาวังมหาอีสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวังสัพริสาวังมหาสัพริสาวัง
คำพูดของอาจารย์บอกว่า ถ้าเหล็กไหลออกมาเนี่ยหลายเส้น อาจารย์ต้องปิดมิติให้ได้ ทำยังไงเนี่ย อาจารย์ลำยูนไม่ได้บอกเลย เพราะขณะที่อาตมาเนี่ยขึ้นไปตัดตั้งสามสี่เที่ยว ก็ตัดเหล็กไม่สำเร็จ เหล็กก็หายไปหายไปทุกครั้ง
มหาเทวาสาวังอีสีสาวังมหาอีสีสาวังมุนีสาวังมหามุนีสาวัง สัพริสาวังมหาสัพริสาวัง พุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหันตสาวัง นั่งไหม
เอาใหม่ นั่งสมาธิใหม่อาจารย์
อาตมาก็เกิดภาวะของความเหนื่อยมาก ก็มานั่งลง ก็นึกในใจว่า ถ้าวันนี้เราตัดไม่สำเร็จเนี่ย เราไม่เลิกอะ เพราะจะต้องตัดให้สำเร็จ หยุดระวางมีดลงอาตมาก็เข้าสมาธิ จิตก็นิ่งไป ภาวะของความนิ่งของจิตก็คือเป็นการดับอารมณ์ของจิต จิตก็เข้าสู่ภาวะของความว่าง พอจิตเข้าสู่ภาวะของความว่างความดับอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไป ภายในเวลาแค่สามอึดใจเนี่ย ก็ทำให้ มิติที่ดับ อาตมาก็ระลึกในใจได้ว่า เมื่อจิตดับโลกก็ดับ อาตมาก็เชิญใหม่ พอเชิญใหม่นี่เหล็กก็ไหลออกมา
วัง มหาสัพริสาวังพุทธาสาวังปัจเจกพุทธาสาวังอรหันตาสาวังสัพพสิทธิวิชาธรนังสาวัง สัพพโลกาลีนังสาวังอินทาสาวังมหาอินทา
อาตมาก็เอามีดเนี่ยที่อาจารย์ถวายให้ขึ้นไปตัด ตัดยังไงก็ไม่ขาด ก็ระลึกถึงคำอาจารย์ได้บอกว่ามีดเนี่ยมันตัดเหล็กไม่ขาด อาตมาก็เลยรู้เลยว่าอ๋อมีดนี่เป็นเพียงอุปกรณ์ในการประกอบพิธีในการตัดเหล็กเท่านั้นเอง อาตมาเนี่ยก็เลยกำหนดจิตว่าให้ขาด เหล็กก็ขาดลงมาทันที
สาวังพรหมาสาวังมหาพรหมาสาวัง จักรวติสาวังมหาจักรวติสาวัง
เนี่ยก็คือเหล็กเนี่ย เขาจะขาดได้ไม่ใช่เพราะมีดเลย ขาดได้เพราะจิตอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคำของพระพุทธองค์ที่บอกว่ามโน พังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา จิตเท่านั้นเป็นใหญ่จิตเท่านั้นเป็นหัวหน้าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดมาจากจิตอย่างเดียว อันนี้อาตมาก็ซึ้งในสัจธรรมของพลังอำนาจของจิตอย่างเดียว ขาดได้เพราะจิต จิตเท่านั้นเอง และเหล็กและมีดเนี่ยมีประโยชน์อะไรในการที่เราจะต้องเอาไป มีดเนี่ยมีประโยชน์ในการป้องกันสรรพวิญญาณทั้งหลายที่จะมาแย่งเหล็กเราไป